โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนสร้างรถ เป็นรถบรรทุกติดเครื่องเสียงนะครับ หรือที่เรียกว่ารถแห่นะครับ โอเคครับ มีบล็อกเคสีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็บล็อกสีดำ แล้วก็ stone slab แล้วก็รั้ว Nether แล้วก็กระจก แล้วก็จะมี ไอเทมอื่นๆอีก โอเคนะครับ อย่างแรก แล้วก็วางล้อ แล้วก็ หนึ่ง สอง บล็อกที่สาม แล้วก็วาง stone slab แล้วก็นับมา หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็วางล้อบล็อกที่ 10 11 12มา 12นะครับ แล้วก็วางล้อตรงบล็อกที่ 10วาง stone slab มา 12บล็อกนะครับ เอาหมอนมา แล้วก็วางนี้มาเลย อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย โอเคครับ แล้วก็วางอย่างนี้ โอเคครับ แล้วก็วางกระจกตรงนี้ แล้วก็เอากระจกใส ไม่ใช่ กระจกแผ่นบางมา โอเค ทางนี้แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็วางกระจกแผ่นบางนะครับ โอเค จะได้แบบนี้ แล้วก็เอารั้ว Nether มา หนึ่ง สอง 3 4 5วางแบบนี้นะครับ ว้าย วางยากจริง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมนอนก่อน โอเคครับ ก็ วางแบบนี้ วางรอบๆนะครับ เหลือแค่ ตรงแถวๆนี้2บล็อกนะครับ วางไปรอบๆเลยครับ แล้วผมจะตัดนะครับ โอเคครับ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมทำตรงนี้ โอเค โอเค ไม่ โอเคนะ แล้วก็ เอาบล็อกสีดำนะครับ วางตรงนี้ เว้น1บล็อกนะครับ
อยากฟังเพลงนี้ ทำไมเขาชอบเพลงของ ผมอยาก
แล้วก็วางแบบนี้
โอ้ย เจ็บ โอ้ ไม่กินยัง
โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็วาง stone slab ไป วาง stone slab ไป
แล้วก็เจ็บตาแล้วก็
โอเค แล้วก็ ทุบบล็อก เอ้ย ทุบ โอเคครับ ทุบไปนะครับ ผมทำผิดต้องขออภัยด้วย แล้วก็วางไป เดี๋ยว วางไปอีกบล็อกหนึ่งครับ เป็น3บล็อก แล้วก็วาง stone slab ตรงนี้ ข้างบนนะครับ
มาเล่นเลโก้
ช่วยกันพ่อนะ
มาเล่นเลโก้กัน ไม่เร็วกับลิงพ่อมันจะเปิด
อืม
ว่าอี
พ่อก็หาเงินเลี้ยงหนูนั่นแหละ มือพ่อนี่หนูจับไปเลี้ยง หนูนั่นน่ะ มือพ่อนี่แหละหาเงินเลี้ยงหนู
ไหนเนี่ย
นี่แหละ พ่อทำงานได้เงินมาก็มาเลี้ยงหนู
ขี้เล็กก็ไม่
ทุบตรงนี้ออกนะครับ นี่ เอา นี่ทุบตรงนี้ออก
ซึ่งล่าสุดตำรวจได้ออกหมายเรียกหญิงสาวรายนี้แล้ว และจะมีการสอบสวนนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยหรือไม่ติดตามจากรายงานของคุณจุฑารัตน์มีช้างค่ะ
นี่ก็วางตรงนี้
นี่เป็นข้อความบางส่วนจากหน้าเฟซบุ๊กของหญิงรายหนึ่ง ซึ่งระบุว่าเป็นแฟนสาวของหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา ซึ่งก่อเหตุรุมทำร้ายนายสมเกียรติศรีจันทร์หนุ่มส่งขนมปังขาพิการจนเสียชีวิต
ทำไมหนูทำแบบนี้ไม่เป็น เนี่ยดู
โดยเนื้อหามีการข่มขู่พยานและญาติผู้ตาย ทั้งยังเรียกร้องขอความเป็นธรรม และขอให้สังคมยั่วยุให้กลุ่มผู้ต้องหาก่อเหตุครั้งนี้เกินความจริง
โอเคครับทำผิดอุ้ย
และหากนายอนันตชัยยังเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ จะนำพวกมาถล่มสำนักงานทนายความ
อืม
ที่บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ยุยงส่งเสริม ให้กระทำความผิด
ทุบตรงนี้ออก
ที่ว่าเอาไปเลย ถูกไหมที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะ
แล้วก็วาง
หรือว่าเป็นคุณ พี่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า
ตรงนี้ 2บล็อกครับ
คนที่ด่านี่เป็นใครพี่จำไม่ได้นะแต่ได้ยินแต่ที่จำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่กำลังมองตำรวจ มองผู้ตายอยู่พี่ไม่ได้มาสนใจหรอกว่าเรื่องใครจะว่าหรือว่า
แล้วก็ทุบตรงนี้
เพราะเราจุดสนใจจุดโฟกัสเนี่ยเราอยู่ที่ผู้ตายอยู่ที่ตำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็เอาไม้นะ
ทำไมคุณต้องมาตีร้องฟ้องด้วยหรือว่าคุณทำ
เหตุการณ์นี้กระแสสังคมเรียกร้องให้เร่งดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ทำร้ายคนพิการจนเสียชีวิต แต่เมื่อวานนี้มีข้อมูลอีกด้านรวมทั้งหลักฐานสำคัญจากกล้องวงจรปิดที่สอดคล้องกับคำให้การ
ได้แบบนี้แล้ว
ซึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้มีปากเสียงกับผู้ตายใกล้กับร้านที่เกิดเหตุจากนั้นผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์มาหน้าที่พักของเขาพร้อมมีดสั้นหนึ่งเล่มซึ่งผู้ตายได้วิ่งไปหยิบออกมาจากในร้านโดยทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันอยู่สักพักก่อนจะแยกย้ายกันไปกระทั่งผู้ก่อเหตุผ่านไปที่หน้าร้านอีกครั้งและพบกับผู้ตายอีกจึงเกิดเหตุการณ์ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะตะโกนยั่วยุให้ผู้ต้องหาทำร้ายซ้ำซึ่งขณะนั้นมีพยานได้ยินหลายคนแต่ไม่มีใครกล้าแสดงตัวเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจเนื่องจากเกรงจะได้รับอันตราย
แล้วก็วางตรงนี้ครับ วางตรงนี้ โอเคครับวางตรงนี้
เข้ามาอยู่ไม่เข้ามาห้าม
แล้วก็วางตรงนี้
มือยังถือที่บุหรี่ด้วยบางคนอ่ะเข้ามาแบบชิวๆมากอ่ะ ไม่เข้ามาห้ามอ่ะพอตำรวจมาแล้วทุกคนโดนจับ
ทำไมชอบลืมแบบนี้ไม่ลืมตาแบบนี้เลย
ก็ พอ
ลืม
นำผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลเขาก็ยังตะโกนด่า
เยอะเนี่ย
จะลืมยังไงทีวีมันอยู่ทางนี้
มานะ
อ้าว
เดี๋ยวพวกมึงจะโดนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเยอะมากค่ะพยานเป็น10เลยค่ะ
ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกหญิงสาวที่โพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วเพื่อเร่งสอบปากคำว่ามีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวอ้างและมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ด้วยหรือไม่หากพบว่าผิดจริงจะมีโทษเทียบเท่าตัวการส่วนการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กข่มขู่พยานและญาติผู้ตายนั้นจะมีความผิดานกระทำการข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ทำไมต้องมีสีแดง
และมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย ส่วนผู้ต้องหาทั้ง 6 คน ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อพิจารณาเพิ่มโทษจากข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หากพบว่ามีพฤติกรรมเข้าข่าย
ต้องเอาของเกาหลังนี้
ขณะที่บรรยากาศงานบำเพ็ญกุศลศพของนายสมเกียรติที่วัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐมซึ่งมีกำหนดการฌาปนกิจในวันนี้ทางญาติได้เลื่อนไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าจะสิ้นสุดคดีความ
โอเคครับ
จุฑารัตน์ นินช้างรายงาน ต่อกันที่คดีที่สร้างความสะเทือนใจให้กับกลุ่มคนรักสัตว์นะคะ กรณีของหนุ่มขับรถเครนที่ไม่พอใจสุนัขของเพื่อนบ้านเพียงเพราะมากัดรองเท้าของตัวเอง ถึงขนาดที่ใช้มีดดาบฟันขาของสุนัขจนขาขาดสองข้างค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ โดยล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยได้พานางสาวณัฐนิชาภูทรพงศ์เจ้าของสุนัขเพศผู้อายุ1 ปีที่ชื่อเจ้าโคล่าหลังถูกทำร้ายเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
ใคร
เพื่อให้ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์กับชายอายุ 36 ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเครนและเป็นเพื่อนบ้าน โดยชายคนนี้ได้ใช้มีดดาบซามูไรฟันขาหน้าของเจ้าโคล่าจนขาดสองข้างค่ะเหตุเกิดภายในบ้านพักคนงานซอยสามมิตรตำบลบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนางสาวณัฐนิชาซึ่งเป็นเจ้าของสุนัขเล่าว่าเธอและเพื่อนบ้านรายนี้อยู่ในบ้านพักคนงานของบริษัทรถเครนแห่งหนึ่งโดยเธอเลี้ยงสุนัขเอาไว้3 ตัวค่ะเจ้าโคล่าได้เข้าไปกัดรองเท้าและหมวกนิรภัยของเจ้าของ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
ประมาณ4
ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
จะบอกให้หมาทั้งหมดมา
โอเคครับลาก่อน
เรียบร้อยเพื่อป้องกันสุนัขมาสร้างความเดือด
อืม